ไม่นี่นี่ถ้าอยากทะเลาะนี่ เฮ้ย
The iron defense line has disappeared.
ให้ให้ให้มันโดดมาสิ ฮ่า บดดงเลยเหรอมาเหลือมึงกับกูแล้วมา แต่ลงมาหน่อย เย็นตาเหลือเกิน ไปครับ แล้วก็ดูการละ การลำฟอร์เรนของผม ปิดแอร์เลยประหยัดดี ไอ้ตัวนี้ผมว่ามันทำได้นะ เราไม่ต้องใช้พัดลมไม่ต้องใช้แอร์แค่ตัวนี้อันเดียวเย็น
Ah, relationships are such a bother.
สบายทั้งวัน ผมไม่รู้มันอยู่ได้กี่วันเนี่ยถ้าเป็นเดือนเป็นปีเนี่ยคุ้มเลยนะเนี่ย ไม่บอกผมด้วยตัวนี้นะ สาวอ้อถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมบอกผมบอกหลังจบเกมนี้ว่าไปซื้อได้ที่ไหน ใครต้องไปซื้อ แล้วก็เอาไปเชียร์ด้วย เพราะว่าตอนที่เราไปแข่งใช่
Any ladies here that need saving?
ป่ะมันแออัดนะ ร้อนใช้ตัวนี้ ทีนี้ตีกูเป็นเพื่อนเลย เบียดไหนเบียดเลยเหรอ
Step first, thrust later.
ไปหนึ่งตัวไปก่อนหนึ่งตัว แต่ถ้าซิลเจ็บผมเข้าเลสต่อนะครับ
Later.
ไอ้เหี้ย เหี้ยซิล
Douche.
ผมมันไม่แรงเลยเหรอ ไม่กระขาดไว้ทำไมวะฮิตเดียวเนี่ย ไม่นี่นี่ถ้ามึงอยากทะเลาะนี่ เฮ้ย
Step first, thrust later.
แล้วเรากลับเลนก่อนด้วยครับ มูลาด มาดิ ก็ก็รอซิลเกิดแล้ว
Our middle lane tower is under attack.
Watch me.
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
เลด เอาเลยเฮ้ยมันปาปาไปแล้วปาจักไปแล้ว
Our Dragon Lane tower is under attack.
Ah, relationships are such a bother.
งอมอ่ะซิลอ่ะมึงแบบต้องเล่นเกมแบบไม่มีความสุขเพราะวันนี้กูดีดด้วย ทำไมรังแกพระโอ้โหพระพระโหดนะบอกบอกเลย
Wow.
เฟี้ยงของ มาอย่างรัวๆเลยอะแพทเนี้ย
Luck be with me. I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ผมดักไอ้เจ้า เอเลน ไอ้พาวิ่งใส่อีกแล้วพาอะไรทำร้ายชาวบ้านเขาเนี่ยเทียบ
Lady.
วับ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  เข้าวงเอาเลยมึงเอาเลยมังกรอ่ะ โอเคงั้นเลสของกู
Step first, thrust later. Two. Yeah. Ah. Here we go. Watch me. Three. Comes together.
ฮึบ
Enemy has been defeated.
สัตว์ นี่ เห็นคือแล้วก็เอเลนก็จะมา
Pay attention to middle lane. Dragon has been defeated.
Step first, thrust later. One.
สัตว์
An enemy has been defeated.
Any ladies here that need saving?
พระจ๋าจะวิ่งไปไหนจ๊ะ
Three. Luck be with me.
โอ้แล้วดูผมไหลดิ
Step first, thrust later. Luck be with me. One. Two.
มีความสุขจัดเลยพอเล่นฟอนเลยแล้วได้ลำได้ลำเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ โชว์ ตีปั๊บไม่มีอะไรมันไม่มา เหี้ยเข้าความมันไม่มา
Slayer has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Later.
Ultimate.
Luck be with me.
Bloodbath.
You have
หวานเจี๊ยบ ไปกลับบ้านพักผ่อน
Your team
จะดูกันเฉยๆเว้ย
has destroyed a tower.
That's good to spend some time.
Your team has destroyed a
เทนจะถ่ายมา โอ้เทนไม่ถ่ายสิวะผมผมขัดเทน
Ultimate.
Ah.
An ally has been defeated.
It's good to spend some time with Watch me.
เชี่ยเทียนหายไปไหนก็ไม่รู้ไปบน โดดมาดิซิลจ๋าเฮ้ยให้ให้ให้มันโดดมาสิ
Step first, thrust later.
Dominating.
Try not to.
Ultimate. Double kill.
ฮ่าฮ่า หมดดงเลยเหรอมาเหลือมึงกับกูแล้วมา
Attack the enemy nexus.
ไม่เอารอ ตีป้อมสิ
Your team has destroyed a tower. Legendary.
เอาสิ
Onslaught. Onslaught.
สองดาวอุ้ยเย็นจัดเลย
Victory.
เอ็ม วี พี นะครับผมไม่น่าเชื่อเลยครับ เจ้าพลังของ Happy Noise นะครับ แผ่นแปะสดชื่นนะครับผมที่ผมแปะอยู่นะครับ ความรู้สึกในตอนแปะคือจมูกตอนนี้โล่ง เอ็ม วี พี ครับผมโอ้โหนี่เล่นออมมือไปเยอะเลยเนี่ย เอ็ม วี พี อีก